บายสวัสดีค่ะ ครั้งแรกนะคะ มาจากมาเล่นสกีน้ำกัน เพื่อแรกของแอนแอนตื่นเต้น ลงเลยได้จ้า
ไปเลยอ่ะ
ต้นเล็กหน่อยบอเอาเด้อ
บ่ตามดอกเอาบ่มีไผ
นาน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 จะเข้ามาอีหล่ะ
ให้อีหลาหน่อยไปก่อน นั่นเห็นบ่เด็กหน่อยมันจางขาเห็นบ่เห็นเด็กน้อยบ่มันจางขาเห็นบ่
เก่งเนาะ
เออนั่นเฮ็ดคือมันนะ นั่นเห็นบ่เขาจางขา
อืม
นั่นนั่นนั่น ไปจังได้ก็ได้ขออย่าให้ล่มนะ อย่าให้อันนี้มันขี่กันกับพ่อเออ
ไปได้กับคออย่าให้ลง
ไปเออ งอขาเขาแน่เออ โอ้ยแอนเก่งแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เล่นได้แล้ว มวนบ่
มวนแล้ว <laughs> เมื่อยแต่ว่าปวดขายัง
เออนี่แหละแรกๆ
ไปทางหิ้วเขาหิ้วน้ำ
เดี๋ยวเขาก็มาหับ
มาอีก
จังน้อยผัวมาหับก็ให้ผัวมาหับยังไหวแถวปัจจุบัน
หิวน้ำ
<laughs> กำลังมวน
ถ้าน่าจะเอาน้ำมากินน้ำเนาะ ไป
หิวน้ำแล้ววะน้ำแล้ววะไปไป
หิวน้ำตี
หิวน้ำสิได้โทรบอกเขาเอาน้ำมาให้
บ่เดี๋ยวอันมากี่2 ชั่วโมงแล้วเฮาก็เรียนแต่ว่าขายให้สั้นๆอยู่มันเป็นหยัง
สิอดได้บ่ โอ้ยโตนะถือว่าบ่ล่มเลยเออถือว่าเล่นได้เลยแหละครั้งแรกนะ
ขาย ได้ บ่ทันได้เลย
ถือว่าบ่ล่มเลยลมน้อยแห้งเป็นคนที่เล่นสกีได้ลมน้อยมาก เอาให้เขาไปก่อนให้เขาดึงก่อน เอา เอาตัวดึง อย่าให้สกีมันขี่กัน มันสิล่ม นี่แหละ เก่งแล้ว เอานี้ลงข้างล่าง
นี่
เอาข้างหน้าลงข้างล่างเออนั่นละ พี่สิหาสโนว์บอร์ดอยู่
อ๋อโอ้ยว่า
อยากเล่นสโนว์บอร์ด
เอาคน
เออ เอาอันนี้ลงข้างล่างถ้าสิให้มันย่างนี่นี่ข้างหน้านี่เอาลงข้างล่างจักหน่อยเออ
อันนี้ ลงข้างล่าง
ให้มันลงข้างล่างจักหน่อยให้ขาเทิงๆเฮานี่ขึ้นเทิงๆ เออ ลงข้างล่างจักหน่อยจังสิย่างได้มันสิบ่กลับหลังขึ้น เห็นบอกเขาบ่เป็นเลยเดี๋ยวนี้ ไม่เป็นเลย โตนะยังเป็นเห็นบ่
แอนก็บ่เป็นแอนก็พยายามชน
เอาไปพี่ เฝ้าเสียไปซะมันลงไปบ้านหอดนั่นเท่าไหร่
เรื่องมาที่หาไป
เล็กน้อยมันสิลงตรงนี้
แอนสายแอนสิไปแอนอยากไปชนเขา
นี่พยายามให้สุกเสร็จมันอันนั้น แล้วก็เอาขานี่ค้ำโมโนดไว้
ไปแล้วเด้อเอ้า
เออเอาขาค้ำโมโนดไว้แล้วก็อันนั้นเห็นมันอันนั้น เออเอาขาค้ำโมโนดไว้ เก่งแล้ว เก่งแห้ง
ใช่ขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณคุณครู
นี่ย่าม
พัดเกา
<laughs> คุณผู้ให้
พัดเกาซีตลบเขาป้าเขาดง
นี่ย่ามเบรก เอาเบรกเบิ้งนี่เบรกนี่ไปค่อยๆแล้วก็แยกขาออกจากกัน เออลองไปตรงแล้วก็เบรกเออนั่นละ
มันก็
ไปตรงไหมแล้วก็
แอนหงายหลังแหม
แอน แค่ยุ่มขานี่เขาหากันยุ่มหัวเข่านี่เขาหากันแต่ว่าอันเอาขาอันข้างหลังออกเออเอาข้างหลังจางเฉพาะข้างหลัง
นี่ แต่ว่ามันจากแห้งแน่
จางเฉพาะข้างหลังแล้วก็นี่ จางเฉพาะข้างหลังเออ ไปไปไป
มันขาจีกแหมมันเจ็บ
เออเออเออ เอาลมใส่กัน เอาออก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  อ่ะ ขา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 ยุ่มเข้าหากันยุ่มเข้าหากันเออนั่นละ ถ้าอยากให้มันไปไวกะเอาขามาอันใกล้ๆกัน นี่เอาขามาจังสิถ้าอยากให้มันไปแล้วก็ย่ำเด็กอะ
โอ้ยยังอยากอยู่
บ่ยากบ่ยากเล่นได้แล้วถือว่าเล่นได้แล้วแอน ครั้งแรกถือว่าเลิศมาก ที่ครั้งแรกที่เล่นบ่ได้เลย
ยังไม่เลยจ้ะ
เอาเศร้าเมื่อยก่อน เมื่อละชั่วโมงก็ได้ขับรถก็เป็น แถมหัดมองนี่เขาบ่ให้เสียเงินพร้อม
อ๋อมองนี้เขาบ่ต้องเช่าแม่นบ่
บ่ถ้าแม่นว่าขึ้นเทิงๆต้องเสียค่าลิฟต์
อืม
เอาอันนั้น
เอาต้องให้มันคู่กันแบบนี้แม่นบ่
เออเอาให้มันคู่กัน อ่ะ <laughs> จับขึ้นมาเทิงๆนี่มันจังสิบ่เมื่อยแห้งเออ
อืม ไม่ต้องหยอกเขาเนาะไม่ใช่ไอ้หลอกข้าม
ฮะ เออนั่นละคือยืนไว้นะยืนให้มันอยู่นะ อย่าให้สุกเสร็จมันขี่กันกับพ่อ แล้วก็บังคับขายืนให้มันอยู่ ย่ามก้าวขาออกนะเอาอันนั้นให้ตรง เออ นั่นละ เก่งแล้ว
ต้องเฝ้าจิ้มเฝ้าขาขอนี่เฝ้าต้องจิ้มไว้เลย
เออ ขานี่ต้องพยายามออกมาให้มันจังสิเออ
ขานี่ต้องให้มันแล้วก่อนอ๋อ
เออ แล้วมันสิบ่อันนั้นนั่นเด็กหน่อย น้องแอนมีเกิบนะคะ มีเกิบยาว
มีเกิบ ยาวด้วย ไม่ยาวด้วย แต่ขาคนจะสั้นนิดนึง เอามันสิส้นจากเอาอย่าเฝ้าด้วยจ้า
เออ เนี่ย
เอาอย่า เอาขอหนูสิล่องแล้วเด้อยาวไปเด้อพ่อใหญ่
ย่ามนั่นเบรกแห้งๆยุ่มขาเขาหากัน เออนั่นละยุ่มขาเขาหากันเออนั่นละ นั่นละนั่นละ เอาซุกเซตเข้าหากันหลายก็นั่นก็ได้ เออ ยุ่มเข้าหากันหลายก็นั่นก็ได้เออนั่นละ นั่นละ แต่ว่าถ้าแม่นอยากยืนสบายก็ยืนท่านี่ก็ได้นี่ยืนคือพี่ยืนนี่
บ่ยังบ่
แต่ว่าให้
ท่านได้ professional
ห่างเอาขาแบบว่า งอขาให้มันไปตามโมโนสนะเออ ไปไปเอาอีกเอาอีกม้วนม้วน เออนั่นละ เอาขึ้นทั้งๆจังน้อยยังสิบ่เมื่อยแห้งเออ ขึ้นไปฮอดพุ่นนะขึ้นไปให้มันสุดๆจะค่อยลง
เอาไอ้สิบ่ตามเขาบ่ล่ะ
บ่ตามฮอดมองนั่นละมองที่โตลงนั่นละ ขอบอกว่าฮีซี่อันนี้นะมันเมื่อยเด้อถ้าได้ไปอันพุ่นนั้นบ่เมื่อยจังสิเด้ เออ มันซอยดันเฮาขึ้นอันนี้นะเฮาต้องดันเจ้าของขึ้นจนว่า ขณะพี่ยังเมื่อย ละออกไป นี่ย่ำยางนี่พยายามอัน เอาอันนี้นะลงมาอย่างสิ
อ๋อนี่บ่อ๋อ
เออนั่นละเออนั่นละ เออ
เออจำบ่ได้
<laughs> เออนั่นละ
อ๋ออันนี้ให้มันเฉียงลงทางนี้
เอออันนี้ให้มันเสียงลงข้างล่างมันจังสิเบรกอยู่มันจังสิบ่ไหลกลับ เออลงไปคือบางนึงนี่แหละ เก่งแล้วเก่งแล้ว
ถ้าต้องไปลงฟังหน่อยหรือฟังนี่ฟังไหนนะ
ลงหมองเก่านั่นละบ่ต้องย่านดอกซุ่มมูนี่เดี๋ยวเขาก็อันนั้นเอง
บ่ต้นเขาสิด่าบ่ล่ะ
โอ้ยไผเขาสิมาด่ามันก็หัดคือกันเฮาก็หัดคือกัน ต่างคนต่างหัด เก่งแฮงแล้ว <laughs> ย่อขาเด้อย่ำนั่นนะให้ขาเป็นน้ำโมโนดนี่
เอาเลยบ่
เอาเลย
เอาเด้อ
อ่ะ
ยังไงก็ไปเอสตามเขา
เห็นบอกเขากระหัดคือกันก็เฮ้านั่นล่ะ
เอาจังสั่นนะ เอ็นยานแต่ว่าเอ็นตกเธอเอ็นตกใจแล้วเอ็นเบรกบ่ทันนะสินะ
บ่ถ้าแม่นว่าขาไอแอนนี่
เอาเด้อมา
เออขาย่ออันย่อเข้าย่อเข้าตลอดเออนั่นละย่อตลอดเออนั่นละ นั่นละย่อเข้าไปตลอด เออนั่นละลงไปจังสั้นละหัดจังสั้นก่อน เก่งแฮง
มันก็โตกันอีกแล้วนี่
เออ แล้วก็ไปจังซี่ก็ได้น้องแอนไปแบบว่าตรงๆจักหน้อยหอนย่ำนั่นก็ ตรงๆจักหน้อยหอนย่ำนั่นก็เออนั่นละนั่นละ ไปตรงจักหน้อยหอนย่ำนั่นก็นี่แงกออกจักหน้อยนี่ นี่ไปตรงจักหน้อยย่ำนั่นก็แงกออกจักหน้อยนี่ จังซี่ก็ได้ขาก็บ่ต้องอันนั้นแห้ง เออ ตรงจักหน้อยแล้วก็ นี่ ไป
ครบ2 ชั่วโมงเหรอ